ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงสมเด็จพระราชาคณะ ณ ปัจจุบันมีทั้งหมด เจ็ดรูป ไม่นับรวมสมเด็จพระสังฆราช แบ่งออกเป็นฝ่ายมหานิกาย สี่รูป และธรรมยุตนิกาย สามรูป ฝ่ายมหานิกายคือ หนึ่ง สมเด็จพระพุทธาจารย์สนิทสวนปัญโย ปริยัติธรรม เก้าประโยค เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม วรวิหาร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นโท เป็นเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก สอง สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ประยุทธ์ประยุทธ์โต ปริยัติธรรม เก้าประโยค วัดยานะเวสกวัน อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สาม สมเด็จพระมหาธีราจารย์ประสิทธิ์เขมังกะโร เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง สี่ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีธงชัยธรรมทโช ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม วรวิหาร เป็นเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ส่วนธรรมยุตนิกายมีสามรูปคือ หนึ่ง สมเด็จ พระธีรยานมุนีสมชาย วรชาโย เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทาวาส ราชวรวิหาร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นโท สอง สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ พิจิตรทิตวันโน ปริยัติธรรม เก้าประโยค เจ้าอาวาสวัดโสมนัส ราชวรวิหาร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นโท จงยกย่องบุคคลที่ควร ยกย่องนะครับ สาม สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ สุชินอัคคชิโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ส่วนกรรมการมหาเถรสมาคม มีทั้งหมด ยี่สิบ รูป แบ่งออกเป็นมหานิกาย สิบ รูป ธรรมยุตนิกาย สิบ รูปนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ